เป็นข้างไหนเป็นข้างนี้
ใช่
แล้วรู้ไหมทำไมถึงเป็น เวลาอาบน้ำอ่ะเราต้องใช้แปรงซักผ้าแข็งๆน่ะทำความสะอาดมันบ้าง ให้ลองซูมขึ้นสูงๆอ่ะเราสังเกตดู เลยแป๊บนึง เนี่ยดูดิมันจะรู้สึกว่ามันเหมือนฟันที่ไม่ได้แปรงอ่ะมันจะดูแบบเอาง่ายๆกันจริงๆคือมันเหมือนสกปรกอ่ะ พอมันสะสมสะสมเข้ามันก็จะกลายเป็นเล็บขบ อันนี้เดี๋ยวพี่จะตัดให้ทำความสะอาดให้ไปก่อน
พี่มันเจ็บอ่ะ
เจ็บ
อ้าว กลัวเจ็บต่อไปนี้ก็ต้องควรดูแลรักษาตีนเนี่ย
ตัดได้
ตีนเลยพูดตีนเลยเพราะว่า เราแต่งเราทาครีมที่หน้ายังไงเราก็ต้องรักษาตีนอย่างนั้น เนี่ยไม่ดูแลรักษาเลยไม่ทำความสะอาดมันมั่งเลยเหมือนฟันที่ไม่ได้แปรงอ่ะ มันก็มีหัวใจเหมือนเรานี่เนี่ย ดูนี่ดูสภาพดิเนี่ย ต้องให้ว่า ยังไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ย จะได้เข็ด กลับไปได้ไม่ใช่ดูแต่หน้าตัวเองให้สวยอย่างเดียวตีนก็ต้องดูให้สวย ว่าเลยเนี่ย
เล็บมันบีบอะไร
ตัวเองไม่ดูแลรักษาความสะอาดแล้วใครมันจะมาดูให้เรา
หายาก เล็บมันงุ้มซะแล้ว
จะมาพูดเพราะบอกเฉยๆมันก็ไม่ได้เนี่ยดูสิ ใครเจ็บล่ะช่างไม่ได้มาเจ็บด้วยหรอกนะ ต้องดูแลให้ดีเล็บเท้าเนี่ย เขาก็มีหัวใจเหมือนเราเนี่ยเขาก็อยากดูเขาก็อยากสวยอยากงามเหมือนเราเนี่ยฉะนั้นเราก็ต้องดูให้ดีเหมือนกัน อาศัยเขาทุกวันเลยเดิน ไม่มีเขาเดินเราก็ไปไม่ได้ เนี่ยเดี๋ยวทำความสะอาดให้คร่าวๆแล้วต่อไปอ่ะไปขัดเอาเองนะถ้าหนหน้าเป็นมานะเดี๋ยวจะตัดนิ้วเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ
นี่รอยตัดเองเนาะ
ไม่รู้มันแตกหมดเลยอ่ะแล้วดินเดินเข้าไปยัดหมดเลยอ่ะเนี่ย โอ้
หายากนะเล็บนี้
ไม่ใช่ว่าอยากจะว่าหรือ
ตัดแล้วก็เป็นอีก
แบบทำให้ลูกค้าเสียหายอะไรไม่ใช่แต่ของแบบนี้นี่คือสอนเลยนะเห็นว่าอายุยังน้อย อายุเท่าไหร่
แปด
18ลูกคนหนึ่งแล้ว ดูลูกได้มันก็ต้องดูแลตัวเองได้ หน้าสวยอะไปทางไหนอะเอออีห่านี่สวยจังพอเขาดูที่ตีนโอ้โหดูไม่ได้เลยเจ้าประคุณเฮ้ย เนี่ยดูดิเนี่ยเจ็บข้างนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่พี่ตรงนี้
เนี่ยเดินมันรอยแตกนี่มันเหมือนเดินแตกอะ
อืมมันบาง
มันยังไง
เหมือนไปตัดหรือมันลอกเอง
มันไม่รู้ว่ามันอยู่ดีมันก็ลอกเป็นอย่างนี้เลย
ที่บ้านเป็นพื้นดินเหรอ
ใช่เป็นลูกรังด้วยเป็นอะไรด้วย
หมายถึงว่าในบ้านก็ไม่ได้ปูไม่พื้นปูนหรืออะไร
พื้นปูนพื้นปูน
อยู่บ้านทำอะไร
บ้านของลูก
เลี้ยงเรียกเฉยๆนี่นะสภาพเล็บตีนเนี่ย
เออ บางก็ต้อง
บางอะดิ
ตัดไม่ได้หรอก
อ่ะตกลงไปข้างนี้เนาะ
ใช่
เอาไม่นะบอกแล้วสอนแล้วเนี่ย กลับไปเย็นเนี้ย เนี่ย ไม่ต้องไปอยากทาสีสวยๆอะไรหรอก ตีนอย่างนี้ทาสีไปก็ไม่สวย ต้องถามว่าเจ็บ ไหม เจ็บอยู่แล้วแหละ อ่ะมาเดี๋ยวตัดให้
นี่ก็บอกนาง
มันจะเจ็บอย่าชักเท้าออกนะ
อย่าชักเท้าออก
เก่งไว้
มันจะได้จำ
เฮ้ยมันเลือดเลยอะ
ไม่นั้นมันไม่หายหรอก
เอ้ย
ห้ามชักเท้าออกนะเดี๋ยวมันจะเจ็บเยอะถ้าชักเท้าออกแข็งแข็งสู้ไว้
โอ้โหรถติดแต่เราไม่รักษา
มันไม่ได้เป็นเล็บขบอะไรขนาดลึกขนาดนั้นหรอก ขี้ดินมันเข้าไปยัดเนี่ยเสร็จแล้วไม่ได้อะไรเลยขี้ดินเข้าไปยัด
ไม่เอาแปรงแข็งๆแปรงซักผ้า
เออเขาบอกว่า น้ำร้อนลวกก็ได้ แล้วเข้ามาใช้เป็นแค่ทางนี้เป็นนู่นด้วยเป็นแถบนู้นด้วย สองข้าง
ข้างนี้ด้วย
เออ มองดูแล้วไม่ได้เป็นเล็บขบหรอกดินมันเข้าไปยัดทีนี้ ดินมันอุดหมดเลยไงเล็บมันจะยาวออกมันติดดินมันก็เลยกดกันเจ็บ เดี๋ยวต้องเอาน้ำกรดล้างเอง เงี้ยหัวล้ออีกนะ
พี่มันจะหายปะ
ถ้าเองไม่ดูแลรักษาความสะอาดเล็บตีนเองอ่ะมันก็ไม่หายหรอกเองดูสภาพเล็บตีนเองแล้วดูหน้าเองดิ
ต้องคอยดูเลยมันต้อง
โอ้โห ครีมมันก็ต้องทามันมั่ง ทาหน้าเสร็จก็เอามาทาตีนด้วย โปรไฟล์กับเล็บตีนนี่คนละเรื่องเลยเนี่ย โปรไฟล์นี่กูนึกว่าดารานี่เลยเนี่ย
ใช่ยัง ใช่ยัง
เอาเสร็จเดี๋ยวใส่ยาให้ อันนี้ก็เหมือนอีกข้างหนึ่ง อันนี้เจ็บข้างไหนเนี่ยนี่บวมเขียว กุ้มหัวใจจริงวะกู เนี่ยเป็นข้างไหนเอาลูกให้แฟนอุ้มไว้ก่อนเออ แล้วเป็นปวดข้างไหน ปวดข้างนี้ข้างนี้ปวดไหม
ก็ปวด
โอ้สภาพเล็บหน้าฉีดฟอร์มาลีนจังเลย ดูดิอะ
อืม
จำไว้เลยนะ ทีเนี้ย งวดเนี้ยจะงัดให้เบาๆไป แต่ถ้างวดหน้าเองเป็นอีกแล้วสภาพเล็บเองหมาแบบนี้นะ จะงัดให้ทะลุทะลวงเลย ไม่ใช่ว่า ดูแต่หน้าเล็บเท้าไม่ดู ทาครีมหน้าเสร็จทาที่เท้าด้วย แปรงฟันเสร็จก็เอาแปรงขัดผ้าน่ะ
อืมนึกแต่จะแปลงที่ฝันขัด
แปรงขัดผ้าน่ะขัดด้วย เนี่ยเท้าอ่ะ มันต้องทำให้เป็นสม่ำเสมอให้เป็นกิจวัตรประจำวัน
ขี้ดินทั้งนั้นเลย
ไม่ใช่ปวดเพราะว่าเป็นเล็บขบเป็นอะไรหรอก มันทนไม่ไหวแล้วเนี่ยมันบอกว่ามึงพากูมาหาช่างเถอะ มันไม่ไหวแล้วเนี่ยสงสารมันเนี่ย เล่นไม่ขัดเลย ล้างแต่หน้า มันไม่น่าน้ำ
ซื้อตะไบก็ได้สักอันไว้คอยเคลียร์นานๆเคลียร์สักทีไม่ต้องเคลียร์บ่อยเคลียร์บ่อยเดี๋ยวอักเสบอีก
เขาบอกว่าคนสมัยก่อนเขาบอกตีนกับตาเนี่ยเป็นของสัมพันธ์กันตีนไม่มีตาก็ไปไม่ได้ตาไม่มีตีนก็ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นการดูแลรักษามันต้องเหมือนกัน ต้องดูแลเขาด้วย
เสร็จยัง
เดี๋ยว แล้วปวดทางไหนเนี่ยตกลงเนี่ยสรุปปวดตรงไหนเนี่ย
ไม่ปวดเลย โล่งเลย ปวดอยู่ปะ
ปวดตรงไหนปวดไหม ปวด
ต้องเอาออกอยู่ปะ
ช่วงนี้เฉยๆใช่ไหม ช่วงนี้ใช่ไหมมันปวดนี่เนี่ย
โอ้โหนั่นนะก้อนนั้น ต้องเอาออก แข็งมันแข็ง
ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยแค่เขี่ยขึ้น
อืม
มันเป็นไรเนี่ยฮึ
นั่งเฉย
นั่งเฉยๆ
เป็นก้อนเลยแข็งโป๊กเลยเจ็บไอ้นี่เนี่ย
ก็มันยัดกันทุกวันทุกวัน
มันเหมือนตาปลาเลย
มันยัดทุกวันเข้ามันสะสมเหมือนขยะกองหนึ่งอ่ะเนี่ย มันเป็นขยะกองหนึ่งที่อยู่ซอกเล็บพอไม่เอาออกเข้ามันก็เป็นกองใหญ่
ดูในก้อนเป็นก้อนมันแข็งโป๊กเลย
ตีนนี่มันไม่มีเทศบาลมาเก็บนะบอกก่อน
ลงไปเลย
มันไม่ใช่เทศบาลที่ว่าจะมีรถขยะมาเก็บทุกวันเราต้องดูแลของเราเอง
ดูดิ อ๋อเดือด หนังมันบาง
มีข้างไหนอีกข้างไหนอีกข้างนี้เป็นไหม ปวดไหมข้างเนี้ย ฮะปวดตรงไหนชี้
มีปะ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว ต่อไปนี้เอาครีมทาผิวอะทาด้วยนะ เย็นมาเวลาอาบน้ำแปรงฟันแป๊บ ก็เอาแปรงขัดผ้าถูๆทุกวันเสร็จแล้วก็เอาครีมทาผิวอะโปะทาก่อนนอนทุกวัน พอ